แบบไม่มันเหมือนกันไป จะได้ช่วยกันดับช่วยกัน ไม่ใช่อยู่แค่ความรู้สึกนึกคิด ไม่แบบไม่ใช่คอยละ แบบไม่ใช่คอยละอะไรนั่นน่ะไม่ เหมือนกับว่าไม่หลงไปเสียเองเหมือนกับว่าไม่ยึดไปเสียเอง เหมือนกับว่าไม่ใช่ตัวเองเป็นผู้ที่จะคอยติดคอยหลุดไปเสียเองอะไร มันจะดับช่วยกัน ถ้ามันเหมือนกันมันก็ดับช่วยกัน มันจะไม่ใช่แบบกิเลสใครกิเลสมันไง แต่ถ้าแบบคิดใครคิดมันรู้สึกแบบของใครของมันไปในกิเลสใครกิเลสมัน อันนี้แบบไม่ใช่กิเลสใครไม่ใช่กิเลสมัน ดับเหมือนกัน ไม่คือไม่หลงเหมือนกัน ก็ไม่เหมือนกันไป พร้อมเห็นพร้อมรู้นั่นแหละ พร้อมกายพร้อมจิตที่มีอยู่แล้วนั่นแหละ ก็แบบไม่ เหมือนกันหมด ถ้ามีกายก็จะแบบไม่หลงกายมีจิตก็แบบไม่หลงจิตไปเอง ไม่พร้อมกายพร้อมจิตไป พร้อมเห็นพร้อมรู้ที่มีอยู่แล้วนะก็ไม่พร้อมกันไปกับเห็นกับรู้ที่มีอยู่แล้วนั่นนะ จะรู้แบบไม่หลงรู้จะได้เห็นแบบไม่หลงเห็นมันเหมือนกันทั้งหมด ไม่ใช่รู้ใครรู้มันเห็นใครเห็นมัน อะไร ไอ้อย่างนั้นมันกิเลสใครกิเลสมัน เอาแบบที่มันไม่เป็นกิเลสเหมือนกันทั้งหมดนั่นนะ ก็ไม่ไปมันเหมือนกัน ทั้งที่มีเห็นอยู่แล้วมีรู้อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ไปพร้อมกันเลยพร้อมเห็นพร้อมรู้นั่นแหละ แบบไม่ไปด้วยกันนั่นแหละ ไอ้ไม่อะไรกับอะไรไปด้วยกันนั่นแหละมันคือทั้งหมดของความไม่หลงเหมือนกัน ไม่เป็นกิเลสเหมือนกันไม่หลงเหมือนกัน พร้อมกันไป ทีนี้ก็จะได้เป็นอนุภาพนิโรธนิพพานร่วมกันทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นกำลังขับเคลื่อนในการโลกธาตุสังสารวัฏในการจบให้ดับให้ สว่างไสวให้ ช่วยกันยุติสังสารวัฏ จบให้ ไม่ไปเพิ่มไม่ไปเติม ไม่ได้ไปคอยยุ่งช่วย หยุดช่วย ดับช่วยยุติช่วย ไม่ได้ไปคอยยุ่งช่วย ไม่ได้ไปคอยต่อไม่ได้ไปคอยเติมไม่ได้ไปคอยซ้ำเติมอะไรกับสังสารวัฏนะยุติช่วยดับช่วย แบบไม่นั่นแหละ มันเหมือนกันไป พร้อมรู้พร้อมเห็น ของทุกๆรู้ทุกๆเห็น ไม่ไปแบบไม่ต้องคอยละไม่ละอะไร ไม่ใช่เห็นใครเห็นมันนะรู้ใครรู้มันนะ ถ้าอย่างนั้นมันจะเป็นกิเลสใครกิเลสมันไปเรื่อย คิดใครคิดมันรู้สึกใครรู้สึกมันอะไรอย่างนั้นอย่างนี้กิเลสไปเรื่อย แบบไม่มันเหมือนกันน่ะไอ้พร้อมเห็นพร้อมรู้ที่มีอยู่แล้วนั่นแหละมันจะได้แบบรู้แบบไม่หลงรู้เห็นแบบไม่หลงเห็น แบบไม่น่ะ เรียกว่าไม่อะไรกับอะไร นั่นแหละคือการที่ไม่เป็นกิเลสไปเสียเอง ไม่ใช่กิเลสใครกิเลสมัน แบบไม่มันเหมือนกันไปเนี่ยดับไปมันเหมือนกัน ไม่ต้องมาคอยพ้นไม่พ้นอะไรทั้งนั้นในตนเองนะ แบบไม่นั่นแหละ ก็ไม่หลงไปเอง ไม่หลงคอยพ้นไม่หลงคอยไม่พ้นอะไรไม่หลงไปเองทั้งหมด นั่นแหละจะได้สรุปร่วมกันไป ไม่ใช่แบบรู้ใครรู้มันอะไรมันหลงใครหลงมันในแบบนั้น กิเลสใครกิเลสมันไปเรื่อย จะได้จบมันเหมือนกันไป ดับมันเหมือนกันไปดับช่วยกันช่วยกันดับ ไม่เพิ่มสังสารวัฏแต่ยุติความเป็นสังสารวัฏร่วมกันไป ถ้ารู้ใครรู้มันก็สังสารวัฏไปเรื่อยนะวนใครวนมันอะไรหลงใครหลงมันอะไร แบบไม่เหมือนกันไป พร้อมรู้พร้อมเห็นพร้อมกายพร้อมจิตที่มีอยู่แล้วนั่นแหละ ไม่นี่คือไม่ต้องคอยแบกคอยวางอะไรอีก แบบไม่ ตื่นก็ตื่นแบบไม่ต้องคอยแบก คอยวางอะไรในความตื่นนั้น นี่มีตื่น ตื่นรู้ตื่นเห็น ก็ไม่ใช่แค่ตื่นใครตื่นมันนะ ตื่นใครตื่นมันมันก็กิเลสใครกิเลสมันอีกเหมือนเดิม มันก็ต้องแบบไม่ ไปพร้อมตื่นนั่นแหละตื่นไปแบบไม่ ไม่ไปพร้อมกับความตื่นตื่นจะได้ไม่หลงตื่น มันเหมือนกันไป ตื่นแต่แบบไม่หลงในความตื่นมันเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ตื่นใครตื่นมัน ตื่นใครตื่นมันแล้วมันไม่ไหม้เนี่ยสักวันมันก็ตื่นตูมร่วมกันนั่นแหละตื่นใครตื่นมัน มันจะตื่นกันเป็นฝูงตื่นตูม มันจะกลายเป็นตื่นตูมในที่สุด เสียเป็นฝูงเป็นหมู่ ไม่มันเหมือนกัน ไปพร้อมมาตื่นที่มันมีอยู่แล้วนั่นน่ะ ที่มันตื่นรู้ตื่นเห็นอยู่นั่นน่ะ แต่ให้แบบไม่ เหมือนกันไปในระดับดับเหมือนกันไป มันจะไปหลงเหนื่อยตัวคอยละนั่นแหละมันไม่ใช่ตัวคอยละ รู้ละเห็นก็ไม่ไปพร้อมนะรู้พร้อมเห็น เห็นก็แบบไม่รู้ก็แบบไม่พร้อมกันไป ไม่ใช่แบบอะไรคอยละอะไรถ้าอะไรคอยละอะไร